ทริคสุดง่ายนะคะ ที่ทำให้ลูกนะคะ เล่นน้ำอย่างปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะแม่หวานจะมาบอกนะคะ วันนี้ดูพี่มาดีเลยค่ะโอ้โหเล่นน้ำแบบไม่กลัวแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงนะคะ โอ้โหดูจากความเชี่ยวชาญของพี่มาดีนะคะ ก็รู้แล้วนะคะว่ากระโดดไปกี่ร้อยรอบนะคะ วันนี้ มากันเลยค่ะที่ข้อแรกนะคะสำคัญมากๆค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือว่าเราจะต้องลงน้ำนะคะไปกับลูกด้วยค่ะ เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะคะ ให้ลูกนะคะ คุ้นเคยกับน้ำให้มากที่สุดนะคะ ให้เขานะคะรู้สึกว่าเขามีความปลอดภัยเซฟนะคะ ในการอยู่ในน้ำค่ะ มากันที่ข้อสองเลยค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือเราทำให้ลูกรู้นะคะว่าการที่น้ำเข้าหูเข้าปากเข้าจมูกเข้าตาอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องปกติค่ะ เวลาที่น้ำเข้าจมูกสำลักน้ำอะไรเงี้ยค่ะเขาจะได้ไม่ตกใจนะคะ จนกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเขาเลยค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าลูกอยากเล่นน้ำนะคะ ลูกก็จะต้องกั้นหายใจให้เป็นไม่หายใจใต้น้ำแบบนี้ค่ะ มาถึงข้อที่สามค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือชุดว่ายน้ำค่ะ แล้วก็เสื้อชูชีพนั่นเองนะคะ ชุดว่ายน้ำนะคะ เราควรที่จะเป็นแขนยาวขายาวค่ะ จะได้กันแดดนะคะ แล้วเวลาลูกล้มหรือว่าปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้ไม่เจ็บนะคะ ป้องกัน safety ไปในตัวค่ะ และที่สำคัญนะคะ เสื้อชูชีพเนี่ยซื้อไว้เลยค่ะ ติดบ้านนะคะ คุ้มมากๆค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถึงเราจะป้องกันยังไง ถ้าเราลืมข้อนี้ไปนะคะ ยังไงลูกก็เล่นน้ำไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าปล่อยลูกนะคะ เล่นตามลำพังเด็ดขาดเลยค่ะ พ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมนะคะ เอาทริคสี่ข้อนี้นะคะ ไปใช้นะคะ เล่นน้ำกับลูกๆนะคะ จะได้ปลอดภัยหายห่วงค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ นะ กดไลค์ให้หน่อยนะ